มาต่อกันนะครับ เรามาตรวจสอบ IC ตัวนี้กันดูนะครับ ผมเปิดดูเบอร์แล้ว Data Sheet แล้วนะครับ เป็นเบอร์ UC 3846นะครับ ก็จะเป็นไม่ใช่เบอร์ SG 3525นะครับ แต่ลักษณะการทำงานเนี่ยมันก็น่าจะทำงานคล้ายกันนะครับ ก็จะมีขา 15 ขา 15 นี้ไฟเลี้ยง VCC นะครับ ประมาณ 15 โวลต์ ขา 14 เป็น out นะครับ ขา 11 ก็เป็น out ก็คือเป็นพันออก 11 กับ 14 นะครับ เหมือน SG 3525นะครับ แล้วก็ขา 12 เป็นขา ground นะครับ ถ้า SG 3525 นี่ขา 8 จะเป็น Soft Start SS นะครับ ตรงนี้น่าจะมีไฟอยู่ที่ประมาณ 4 โวลต์ 4 โวลต์ขึ้นไปนะครับ จนไปถึง 5 โวลต์นะครับ ขา 1 นะ อันนี้ขา 1 จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขา 2 5 โวลต์ แล้วก็ขา 16 shutdown เนี่ย มันจะต้องได้ 0 โวลต์ ถ้าขานี้มีไฟก็ IC ตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าพันมันไม่ออก แต่ว่ามันไม่ออกด้วยจากอะไร 1 ไม่มีไฟเลี้ยง เป็นไปได้น้อยมาก 2 แรงดันอ้างอิงไม่มี 3 ขานี้เป็นไปได้สูงมากที่ไฟจะไม่มี อาจจะเป็น 0 โวลต์ หรือไฟไม่ถึงหรือยังไงนะครับ ต้องมาตรวจสอบตรงนี้ดูนะครับ หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราตรวจสอบเลยนะครับ ground ก็คือขา 12 นะครับ ขา 12 อันนี้ขา 8เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ขา 8 9 10 11 12 อันนี้ขา 12 นะครับ ขา 12 เนี่ยมันช็อตกับตรงนี้นะครับ เราก็เอา ground จิ้มตรงนี้ได้เลย ตามนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์มิเตอร์นะ ก็น่าจะพอมองเห็นนะครับ ขยับเข้ามาหน่อย ก็ต้องลองดูครับคราวนี้ เดี๋ยวผมบรรยายไปด้วยนะครับ เราก็จะทำการวัด ก็คือขา 15 ก่อน ขา 14 เอาขา 14 ขา 11 ก็ได้นะครับ ก็คือวัดพันไปเลยนะครับ ว่าพันมันออกไหม ก็ลองเช็คนะครับ ขา 16 นะครับขา 16 ไล่จาก 16 เลยนะครับ ขา 16 นี้ได้ 0 โวลต์นะครับ ก็แสดงว่าระบบปกตินะครับ ขา 15 ขา 15 นี้ได้ 15 โวลต์ก็มีนะครับ ขา 14 ครับ ขา 14 ปกติเนี่ยมันจะน่าออกอยู่ที่ประมาณ 4 โวลต์ 5 โวลต์ประมาณนี้ อันนี้ 0 โวลต์ครับ อันนี้ไม่ออกอยู่แน่นอน ถ้าออกมันก็มีพันโผล่ขึ้นไปนะครับ ขา 14 13 12 11ขา 11 ขานี้ครับ 11 ก็ต้อง 0 โวลต์แน่นอน ก็ได้ 0 โวลต์นะครับ จากนั้นเราไปวัดขา 2 ครับ ขา 2 มีไฟไหม ปกติต้องมีไฟแรงดันอ้างอิงอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ ขา1ครับขา1เนี่ยผมเคยวัดเครื่องอื่นมันประมาณ3โวลต์4โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะครับ ขานี้มันได้ 2.5 โวลต์ ซึ่งผมไม่แน่ใจเลยว่า 2.5 โวลต์เนี่ยมันจะทำงานได้ไหม ขานี้มันทำหน้าที่อะไรนะครับ ขานี้เนี่ยเขาจะ ทำหน้าที่ ปล่อยไฟเข้าไปที่ capacitor ตัวสีเหลืองๆแต่บอร์ดนี้ไม่มีครับแต่อาจจะเป็นลักษณะพวกนี้ พวก C พวกนี้แทนนะครับ C พวกนี้จะเก็บประจุเก็บเสร็จนะครับเก็บแล้วเนี่ยพันมันก็จะขยายออกมา ให้ขยายมากน้อยเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความถี่ของตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขา soft start นี่จะถ้าไม่มีไฟเนี่ยหรือมีไฟไม่ถึงเนี่ย มันก็จะ IC ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานครับ ตัวนี้ผมวัดได้ 2.5 โวลต์ ซึ่งก็ต้องไล่วงจรดูว่าทำไมมันได้ 2.5 โวลต์ หรือเขาออกแบบมาให้ได้ 2.5 โวลต์แล้วมันมีครบทุกอย่างแล้วถ้ามีครบทุกอย่างก็ IC ตัวนี้ น่าจะเสียนะครับ IC ตัวนี้นะ ก็ต้องตรวจสอบดูนะครับจากที่ตรวจสอบตัวต้านทานเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น2ตัวนี้นะครับมีไฟเข้าอยู่นี่ประมาณ 5.1 โวลต์หรือ 5 โวลต์นะครับจากนั้นก็ออกมาที่ 2 โวลต์ 2.5 โวลต์นะครับ อาจจะเป็นตัวต้านทานตัวนี้ต่อลงกาว ก็จะเป็นลักษณะ voltage divider นะครับ ก็ มาดูวงจรคำนวณกันเล่นๆดูนะครับ ตัว voltage divider เป็นลักษณะแบบไหน ก็ลักษณะแบบนี้นะครับก็มี R มี R มา 1 ตัวนะครับ R มา 1 ตัว แล้วก็ R 2 ตัว ตัวที่ 2 ลงครบที่กราวไป ก็จะมีไฟมาประมาณ 5 โวลต์ที่ 5 โวลต์แล้วกันนะครับ แล้วจากนั้น เขาจะแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับแบ่งครึ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเข้า IC ไป นะครับก็จะเข้า IC มาตัวนี้นะครับตัวนี้ได้ประมาณ 2.5 โวลต์ครับ R ตัวนี้คือ 10K 10K นะครับ ค่ามันไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับก็คือวัดได้ 10K เท่ากัน ก็แสดงว่าได้ 2.5 โวลต์ ก็ถูกต้องแล้วนะครับก็ R ไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็เวลาเราคำนวณครับเราก็จะคำนวณลักษณะอย่างนี้นะครับก็แรงจ่ายผมจะให้เป็น VS เท่ากับ 5 โวลต์นะครับ อันนี้คำนวณนิดๆหน่อยๆนะครับ ซ่อมได้ไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับ คราวนี้เราจะหา V out V out ที่เราจะต้องหาก็คือไอ้ตัวเนี้ย 2.5 นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสูตรเลยนะครับ V out นะครับ แรงดัน output นะครับเท่ากับ VS นะครับ VS ก็คือแรงจ่าย 5 โวลต์นี่แหละ คูณด้วย R2 นะครับ ส่วนด้วย R1 บวก R2 อันนี้ คือ voltage divider นะครับ เพราะฉะนั้น VS เท่ากับเท่าไหร่ครับ VS คือ 5 นะครับ คูณด้วย R2 R1 R2 เนี่ยมันเป็น 10K นะครับ ผมก็ใส่ 10 เข้าไป ใส่ K ด้วยก็ได้นะครับ มันเป็นหน่วยเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ R ส่วนด้วย R1 R1 ก็เป็น 10 นะครับ 10K บวกด้วย R2 R2 ก็เป็น 10K อันนี้ง่ายครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับคราวนี้ อันนี้ก็จะเป็น 50 นะครับ มาคูณกันเลยนะครับ เป็น 50 นะ ส่วนตัวนี้ 2 ตัวนี้บวกกันก็เป็น 20 นะครับ หน่วยเป็น K ไม่เป็น K ไม่อย่าไปซีเรียสมันนะครับ ก็หารกันนะครับ หารกันได้เท่าไหร่ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 กดเครื่องคิดเลขดูนะครับ 2.5 โวลต์ ก็สรุปแล้วตามหลักการก็เท่านี้ เพราะฉะนั้น แรงดันที่ออกตรงนี้ต้องได้ 2.5 โวลต์ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปว่า IC ตัวนี้มันมีองค์ประกอบครบทุกประการแล้วนะครับ ก็คือมีไฟ ลองดูนะ ตรงนี้นะครับ มีไฟ VCC มานี่ 15 โวลต์แล้ว ขา shutdown ไม่มีไฟก็เป็น 0 โวลต์ก็ถูกต้องนะครับ อันนี้ถูก 10 15 นี่ก็ถูก อะไรอีกนะครับ แรงดันอ้างอิงก็มีแล้วนะครับ แล้วขา soft start เครื่องอื่นมันวัดได้ 3 โวลต์ 4 โวลต์ 5 โวลต์นะครับ แต่เครื่องนี้มันวัดได้ 2.5 โวลต์ ผมก็จะเปรียบเทียบจากตัวต้านทานที่เราขนานกันนะครับ เพราะไฟมันเข้า 5 โวลต์ มันก็ออกที่ 2.5 โวลต์ มันก็ได้ตามนี้นะครับ ต้องลองเปลี่ยน IC ดูก่อน เปลี่ยน IC ตัวนี้ดูนะครับ ผมกำลังจะเปลี่ยน IC นะครับ แต่ว่ามาดูที่หน้าเครื่องนะครับ มาดูที่หน้าเครื่องก็เลยคิดได้ว่าเครื่องมันเป็น 2 ระบบนะครับส่วนอีกระบบหนึ่งนี่ผมไม่รู้มันทำหน้าที่อะไรนะครับ ด้วยความที่ไม่มีความรู้ทางด้านงานซ่อมเครื่องเชื่อมเลยนะครับ ก็สวิตช์ตัวนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ เขาเขียนว่า ARC แล้วก็ MIG นะครับ คือมันมี 2 ระบบ มันน่าจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เลือกระบบตัวนี้น่าจะเป็นระบบ MMA นะครับ ก็คือระบบเชื่อมปกตินะครับ ส่วนระบบนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ ก็กำลังจะเปลี่ยนแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ครับ คราวนี้แล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์ตัดระบบให้ทำงานไม่ทำงานนะครับ พอกดแล้วพันมันจะออกนะครับ ก็สรุปแล้ว IC มันไม่เสียนะครับ เดี๋ยวมาวัดสัญญาณพันกันครับ เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณพันนะครับ สัญญาณพันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวัดที่ตัว IC ก็ได้นะครับ เรามาวัดที่แตะที่หลัง IRF นะครับ จากที่มันไม่ทำงาน 15 โวลต์นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ เปิดสวิตช์นะครับ 3 2 1 ตอนนี้เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ไฟเขียวติดแล้วนะ ตอนนี้เราแตะที่ตัวข้างหลังนะครับ มันก็ได้ 15 โวลต์เท่าเดิมนะครับตอนนี้มันไม่ทำงานนะมันได้ 15 โวลต์เท่าเดิม คราวนี้ครับดูสวิตช์ตัวนี้นะสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์หน้าเครื่องครับ ถ้าเราเปิดระบบมันก็จะทำงาน ตรงนี้นะ เพื่อนๆเราดูตรงนี้นะครับ15 โวลต์นะ ผมเปิดสวิตช์นะครับ3 2 1กดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไฟออก9โวลต์เหลือ9โวลต์แล้วครับ แสดงว่าระบบมันทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็สัญญาณพันก็ออกนะครับ ก็ หลงทางกันอยู่พักหนึ่งนะครับเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณพันที่หลัง IF 4 ตัวนี้ดูนะครับอันนี้ผมก็ใช้ Channel ที่1นะครับวัดตรงนี้แล้วนะอีก1 Channel ก็จะวัดคู่นี้นะครับมันจะทำงานเป็นคู่เป็นคู่กันนะครับ ก็เดี๋ยวที่ดูที่หน้าจอสโคปนะครับ ตรงนี้นะ ผมเปิดสวิตช์นะครับ3 2 1เปิดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ กดระบบหน้าเครื่องตรงนี้ให้ทำงานนะครับ3 2 1ปึ๊บกดเข้าไปสัญญาณพันโผล่ขึ้นมานะครับ อีกอันนึงนะครับ นี่ครับ trigger เขาจะไม่นิ่งนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าผมปิดระบบนะคราวนี้ปิดที่หน้าเครื่องนะครับ3 2 1 พันก็หายไป อันนี้เปิดนะครับ เปิดพันก็ขึ้นมานะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนบ้างนะครับ ก็โอเคครับถือว่า เนี่ยถือว่าใช้งานได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมปิดก่อน ตอนนี้สัญญาณพันน่าจะปกติน่าจะใช้งานได้นะครับ ก็ดูลักษณะแล้วนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราใส่ IGBT เข้าไปเลยนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าระบบเดิมของเขาเนี่ยมันก็ ไม่ได้ช็อตไม่อะไรนะครับอาจจะแค่ภาคจ่ายไฟมันเสียนะครับ ผมก็จะลองใส่ IGBT เข้าไปนะครับก็มาลองกันดูครับ ตอนนี้ก็ใส่ IGBT เรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะทดลองเครื่องนะครับ ส่วนสัญญาณนะครับสัญญาณนี่ก็จะออกจาก IF 4 ตัวตัวนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาตามสาย2เส้นนี้นะครับด้านขอบของวงจรนะแผ่นวงจรนะครับวิ่งมา เรื่อยๆนะครับจนมาเข้าสายสีนี่ครับสีแดงสีดำตรงนี้แล้วก็วิ่งหายเข้าไป ในแผ่นระบายความร้อนตรงนี้ตรงนี้จะเป็นหม้อแปลงไดนะครับจากนั้นได สัญญาณ2ตัวนี้ก็จะกระจายมาที่ IGBT 4 ตัวนะครับตัวนี้2ด้านหลังอีก2นะครับ ตอนนี้ผมต่อหลอดไฟไว้เรียบร้อยหลอดไฟหน้าตู้นะครับพร้อมที่จะทำงานนะ เราก็จะมาทดสอบกันนะครับ ถ้าเปิดปั๊บแล้วหลอดไฟติดก็โอเคก็ถือว่าใช้งานได้เท่านั้นเองนะครับถ้าไม่ระเบิดอะไรนะซึ่งสันนิษฐานว่ามันไม่น่าจะช็อตไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับเพราะว่าตัวเดิมก็ยังไม่ได้ช็อตอะไรนะครับผมเปิดนะครับ เดี๋ยวเปิดระบบนะ ลองดูนะครับ 3 2 1 เปิดเรียบร้อยไฟเขียวติดนะครับ แต่หลอดไฟยังไม่ติดนะ ผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์ ตรงนี้นะครับลองดูนะครับ 3 2 1 ปึ๊ดนะครับเปิดเรียบร้อยนะครับเปิดเรียบร้อยแล้วทำงานได้ปกตินะครับปิดนะครับ 3 2 1เนี่ยหลอดไฟก็หายนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดไฟ หลอดที่2นะครับเปิดหลอดที่2นะผมต่อผ่านหลอดไฟ2หลอดนะครับตอนนี้เปิดนะครับ 3 2 1 ก็จะสว่างมากขึ้นนะครับ ก็โอเคครับถือว่าใช้งานได้นะครับ ผมก็จะประกอบเครื่องนะครับคราวนี้ ก็ ทำให้หลงทางเสียเวลากันนิดนึงนะครับแต่ก็ได้ความรู้กันไปนะครับก็เดี๋ยวเรามา วัดไฟที่หน้าตู้กันนะครับ ใช้หลอดไฟเลยนะ ใช้หลอดไฟเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเต็มระบบเลยนะครับเปิดตรงเลยนะ 3 2 1ปึ๊บ เปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ยังจะไม่มีแรงดันออกนะครับแรงดันที่หน้าตู้ก็ยังไม่ออกหลอดไฟก็ยังไม่ติดนะครับเราต้องกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ 3 2 1ปึ๊บกดเข้าไปก็ออกที่ 55.4 โวลต์นะครับหลอดไฟก็ติดนะ ส่วนกระแสนี่คาดว่าไปเชื่อมแล้ว น่าจะออกนะครับเพราะว่า เราปรับตรงนี้มันก็ไม่ขึ้นนะครับปรับโวลต์ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันปรับอะไร นะครับมันจะมีระบบอะไรของเขาอยู่นะครับ หรือมันเสียก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปลองเชื่อมดูครับต่อกันอีกนิดนึงนะครับทุกคลิปนะครับเวลาที่เราจะไปเชื่อมเนี่ยผมก็จะมาทดสอบ ตัวปรับกระแสหน้าเครื่องก่อนนะครับหน้าตู้ก่อนนะก็จะมีวอลลุ่มปรับนะครับ ตัววอลลุ่มเนี่ยก็จะมันอยู่ในซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับเราก็ตรวจสอบนะครับตรวจสอบเลย ขวาสุดซ้ายสุดเนี่ยมันจะเป็นไฟเข้านะครับตรงกลางจะเป็นไฟออกนะคาดว่านะครับลองดูนะครับ ตอนนี้เปิดนะครับ 3 2 1เรียบร้อยนะครับ ก็ขวาสุดนะครับขวาสุดไฟเข้าเท่าไหร่ไฟเข้าที่ประมาณ 4.2 โวลต์นะครับ ตอนนี้ ไฟก็จะออกตรงกลางนะครับออกตรงกลางที่ประมาณ 4.2 โวลต์ แล้วเราก็ปรับลดได้นะครับ ปรับลดเพิ่มได้นะครับว่าเรา จะมากจะน้อยขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคครับ น่าจะ เชื่อมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเชื่อมกันดูครับเรามาทดลองเชื่อมกันดูนะครับผมเข้าใจว่าตอนเชื่อมกระแสหน้าตู้เนี่ยมันจะปรับขึ้นนะครับ ผมเอา นิดเดียวลองดูนะเอานิดเดียวตรงนี้นะแค่นี้นะครับ แล้วลองเชื่อมดูนะ เปิดเราต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะครับลืมไปนะครับเปิดแล้วนะ ไฟออกที่57โวลต์นะครับ ก็ประมาณ 60 กว่าแอมป์นะครับผมปรับขึ้นอีกนะครับ ปรับขึ้นอีกนะ รุ่นนี้ก็ดีนะครับ ปรับกระแสหน้าตู้วัดหน้าตู้เลย ร้อยกว่านะครับ ลองปรับขึ้นอีกครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็รุ่นนี้ดีนะครับ มันวัดกระแสที่หน้าตู้เลยเวลาตอนออกนะครับ ก็ตัวรุ่นนี้สามารถปรับขึ้นลงได้ตามปกตินะครับ แรงดันก็ปรับขึ้นได้นะ แรงดันก็ออกที่ 57 นะครับ สรุปนะครับ ก็เสียภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ ทำให้หลงทางไปเยอะนะครับ ทำให้รู้ว่างานนี้การที่จะซ่อมอะไรเนี่ย เราต้องศึกษา ระบบวิธีการทำงาน ของเขานะครับ แล้วก็มีข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เราหลงทางหลงประเด็นไปเยอะนะครับ ก็ดีที่มาดูที่แผงหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็สอบถามกับเจ้าของเขาว่ามันจะมี2ระบบ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันระบบอะไรบ้างนะครับ ก็การที่เราซ่อมเป็นอย่างเดียว แต่ว่าไม่รู้ระบบเลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ย ซ่อมด้วยความยากลำบากหรือว่าหลงทางหลงประเด็นไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ว่าในการจะซ่อมอะไรเนี่ยเราก็ควรจะศึกษา วิธีการขั้นตอนอะไรต่างๆของเขานะครับ ไม่ใช่ว่าทำแบบเดิมๆมา ภาคจ่ายไฟแล้วก็วัดไฟแล้วก็มีพันมีอะไรออกนะครับ แต่นี่มันไม่มีพันออกก็เพราะว่าที่ตัวหน้าเครื่องของเขาเนี่ยมันมีสวิตช์ให้เลือกนะครับ มี selector ให้เลือกว่าจะใช้ระบบไหน นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ